ศุภชัย เจียรวนนท์มั่นใจสตาร์ทอัพไทยมีโอกาสโตขึ้น ยี่สิบ เท่า คุณศุภชัย เจียรวนนท์ประธานสภาดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมแห่งประเทศไทย มองว่าสิงคโปร์และไทยต่างเป็นประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เหมือนกัน และเป็นประเทศที่มีเศรษฐกิจเติบโตเร็ว ปัจจุบันสิงคโปร์มีสตาร์ทอัพกว่า ห้าหมื่น ราย ขณะที่ประเทศไทยมีสตาร์ทอัพค่อนข้างน้อยคือประมาณ หนึ่งพัน รายเท่านั้นทว่าสตาร์ทอัพไทยมีโอกาสเติบโตเพิ่มขึ้นเป็น สองหมื่น ราย หากได้รับการส่งเสริมและสนับสนุนที่เหมาะสม และเมื่อนั้น วี ซี หรือนักลงทุนก็จะเข้ามาลงทุนในสตาร์ทอัพไทย ซึ่งเป็นอีกหนึ่งพลังที่ช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยให้แข็งแกร่ง นี่เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์จากเวทีการประชุม เอส วี ซี เอ Conference สองพันยี่สิบสาม ที่ประเทศสิงคโปร์ ซึ่งคุณศุภชัยสภาดิจิทัล และคณะจากภาครัฐและเอกชน ได้พบปะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับเครือข่ายนักลงทุนที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งได้เข้าพบผู้บริหารเซควายาแคปิตอลหนึ่งในนักลงทุนที่ใหญ่ที่สุดในโลก ที่มีมูลค่าการลงทุนกว่า แปดหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐ และเป็นหนึ่งในผู้ลงทุนระยะเริ่มต้นของธุรกิจระดับโลกอย่าง Apple Google Instagram LinkedIn PayPal WhatsApp และ Zoom การประชุมในครั้งนี้เป็นครั้งสำคัญในการหารือเพื่อเชิญชวนนักลงทุนระดับแนวหน้าของภูมิภาคและของโลกให้มาลงทุนในประเทศไทย และแลกเปลี่ยนความคิดเห็นถึงโอกาสและความท้าทายของประเทศไทย รวมทั้งแนวทางการส่งเสริมการลงทุนในประเทศไทยในมุมมองของนักลงทุนชาวต่างชาติอีกด้วย